กุ้งเต้นค่ะก้อยกุ้งเต้นใส่บักกอกโอ้ย สามกล่องห้าสิบบาท เคาะในจักบาทเนี่ยเป็นอย่าง มาค้อนมาแสบเลยเนี่ย มาละปะ เห็นอยู่ได้เนาะ เสียบักกะแรง ใส่เลยค่ะ ผักกระเดา เนี่ยมากันผักกระเดาเนี่ย เขาว่ามีมือนี่ค่ะแซ่บขึ้นกันค่ะ สดสด ใส่บักกอก ใส่บักเขือ แล้วก็คนเหมือนลาบทั่วไปนะ ใส่ปลาแดกหน่อยนิดนึง คืออยากหลายมือแล้ว อืม เสียดายว่ามีแนวขาพยัด สามเศร้าสี่เศร้าหาเศร้าก็ว่ากันไป <laughs> บอกคือว่า บอกซื่อ ผักแพรวค่ะ เฮ็ดกินเอง ซื้อมาแล้วก็มา กร้อยเองนี่แหละค่ะ ข้าวคั่วพริกคั่วเองหมดแล้ว หอมๆแล้วค่ะ อือ โว้ย เฮีย รสห้าง คักค่ะ ใส่บักกอก บักกอกอะสมจักหน่อย บักกอกตัวนี้แซ่บ เริ่มออกต้นหอมมาแกม สาระสาระ สาระแหน่ สาระแหน่มื้อนี้ห้าบาทเบิ่ง ห้าบาทอืมได้หลาย ช่วงนี้ย่ำผักค่ะ หน้าผักหนา เธอ สมัยแต่ก่อนเด้อ แต่ยังหน่อยแม่พาไปอันใส่กุ้ง ไปอัน สะดุ้งกุ้งหน่อยค่ะ สะดุ้งสะดุ้งกุ้ง อ๋อห้าม รำข้าว กับอัน เอาไปขั่วให้มันหอมบ่จำบ่ค่อยได้แล้วค่ะ แล้วก็ใส่อัน ปลาแดก ขั่ว ปลาแดก ก้อยเข้ากัน สะดุ้งหน่อยก็สิประมาณเท่าถาดนี่ล่ะ เอามุ้งเก่ามาเฮ็ด เป็นสามเหลี่ยม แล้วแต่ผู้ใดสิไปใส่อันแบบใดเนาะอันกุ้งนะ แต่อยู่บ้านทำแบบนี้ แล้วก็ไปจุ่มลงจุ่มลงจุ่มลงขอบสระเอง มันกะ น้ำตอนแรก จักสิบนาที ก็ไปยกขึ้นค่ะ ไม่ใช่มีอันเดียวนะ มีเป็นสิบยี่สิบอัน ยุบไปยุบไป บางคนก็เฮ็ดแบบขวด มันมีแบบเฮ็ดกินเฮ็ดหลายแบบค่ะอันทางนี้ก็ไม่ค่อยรู้จัก วิธีของ ย่ำช่วงนี้ล่ะโพเพ เราก็ไปใส่ ตำใส่บักกวาง เอิ้นแม่สามเทื่อพุ่นล่ะ เป็นหยังคือเอิ้นว่าติมันแซ่บแฮงแม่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 อย่างนั้นล่ะแม่แซ่บนะว่า <laughs> สิว่าจั่งซี้นะ ใส่ตะไคร้ใส่ข่าซอยค่ะเนี่ย บักกอกอืม พอจะอื่นในไปแล้วเนี่ยลื่นแลน อมในบ่แม่นอื่นดอก แล้วทีนี้ เหมือนร้านอาหารเนาะ ได้เยอะ ของมาเห็ดกุ้งทอดแพค่ะ ซุป แป้งในจักน้อย ใส่กระซ่อนใส่ใน น้ำมันแล้วก็ทำเป็นแพ ก็ได้อยู่อะ ก็ได้อยู่นะเธอ เพิ่มปริมาณให้มัน ขัว ขัวเขาแซ่บ ที่หนึ่งนี่เดือ แซ่บแฮง ส่วนพยาธิมีหมดละค่ะเดี๋ยวนี้ อืม ไก่พันหมด เมื่อยละ กับพยาธิก็ได้ กำลังเสียงยาคู่สิมาละรู้จักยาคูไหมคะ ขออนุญาตนะ มาคักใจ หนังสั้นเขา ขอโทษที่มารยาทบดี ขายอมรับค่ะ ปวดขาไม่เป็นยังดอก เอาดินมา เท่านี้ละพอสรุปนี่ให้มันดินคักกับบ่คัก กินยาก น้องค่ายได้ไรเนี่ยกุ้งเต้นอะ น้ำร้านอาหาร เขาใส่แบบออกซิเจนหน่อยนะ ดูดนิ้วนะ โอ้ ถูกใจไรมันพักกระเดา จบคลิป สิจบคลิป ฝากถึงโจนี้นะ ลูกนี้ลูกนี้ ทางนี้ใส่กิ้วแล้ว เอามามาใส่ในเด้อถ้าได้เบิ่งคลิปหัน ใส่สกิ้วแล้ว บัดความว่าว่าสิใจคือสิใจจังนึงจังนึงผ่านไปสองสามเดือนแล้วคือเสียยังบ่จ่าย มีปากมีทองมีพ่อมีแม่มีมีน้องแล้วจ้ะ ประกาศดูตัวมาใส่ด่วน เลขบัญชีบ่บ่ยากทักมาเลยแอดมินมี สิ่งยุบอีกโอ้ยพอกัน ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแบบนัวๆนะคะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ